ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากแฟนๆ เทคโนโลยีทั่วโลก นั่นก็คือ Samsung Galaxy Zero Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคต มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร ดีไซน์ที่ล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่เหนือกว่ารุ่นใด ๆ ที่เคยเปิดตัวมาความพิเศษของรุ่นนี้คือการผสมผสานความหรูหรา ความบางเบา และเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเข้าด้วยกันทำให้ผู้ใช้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างแท้จริง Samsung Galaxy Zero Pro ห้า จี มาพร้อมหน้าจอแบบไร้ขอบขยายเต็มตาให้ภาพที่คมชัดสมจริงระดับ สี่ เค Dynamic AMOLED และอัตรา Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่จะทำให้การเลื่อนหน้าจอหัวลื่นไหลไม่มีสะดุด ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมความละเอียดสูง ดูหนังความคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไป ทุกอย่างก็จะรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมทันที นี่คือการปฏิวัติใหม่ของจอแสดงผลที่ซัมซุงภูมิใจนำเสนอ ด้านชิปประมวลผลซัมซุงได้เลือกใช้ Snapdragon Gen เก้า ตัวล่าสุดที่ถูกปรับแต่งพิเศษให้รองรับการประมวลผลขั้นสูง พร้อมกับ จี พี ยู รุ่นใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพด้านกราฟิกแบบเรียลไทม์ ผู้ใช้งานสามารถเล่นเกมกราฟิกหนัก ๆ หรือทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอ แปด เค ได้อย่างสบายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนหรือการหน่วงแต่อย่างใดแรมเริ่มต้นที่ สิบหก กิกะไบต์และสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์พร้อมกับความจุภายในที่ให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์จนถึง สอง เทราไบต์ทำให้หมดปัญหาเรื่องพื้นที่จัดเก็บไฟล์ขนาดใหญ่ เทคโนโลยี ห้า จี ที่ติดตั้งมาใน Galaxy Zero Pro ห้า จี เป็นเวอร์ชันที่เร็วที่สุดในปัจจุบัน รองรับความเร็วการดาวน์โหลดระดับ สิบสอง กิกะบิตต่อวินาที และอัปโหลดที่เหนือกว่า เจ็ด กิกะบิตต่อวินาที ทำให้การสตรีมมิ่งการดาวน์โหลดเกมขนาดใหญ่ หรือแม้แต่การประชุมออนไลน์ในความละเอียด สี่ เค เป็นเรื่องง่ายดายและไร้การสะดุด สิ่งนี้ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์ทั้งสายบันเทิงและสายงานมืออาชีพอย่างแท้จริง จุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือกล้อง Samsung Galaxy Zero Pro ห้า จี ได้รับการออกแบบใหม่หมดกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี Ultra Vision Lens พร้อมระบบกันสั่นแบบ Hyper โอ ไอ เอส ที่ทำให้ทุกการถ่ายภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อยกล้อง Ultra Wide หก สี่ เอ็ม พี และกล้อง Telephoto สี่แปด เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ Optical สิบห้า เอ็กซ์ และ Digital Zoom สองร้อย เอ็กซ์ ทำให้คุณสามารถเก็บภาพได้ตั้งแต่รายละเอียดเล็กที่สุดไปจนถึงมุมมองไกลสุดสายตานอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า หก สี่ เอ็ม พี ที่ซ่อนอยู่ใต้จอทำให้หน้าจอไร้ติ่งไร้รูมอบความสมบูรณ์แบบให้กับดีไซน์ ระบบกล้องยังรองรับการถ่ายวิดีโอ สิบหก เค เอช ดี อาร์ บวกพร้อมระบบ เอ ไอ Cinema Pro ที่สามารถปรับโทนสีแสงและความคมชัดได้อัตโนมัติราวกับมีผู้กำกับมืออาชีพอยู่ข้างกาย ทุกวิดีโอที่ได้จาก Galaxy Zero Pro ห้า จี จะให้คุณภาพระดับภาพยนตร์ แบตเตอรี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ Samsung พัฒนาให้ก้าวกระโดดแบตเตอรี่ขนาด เก้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการใช้งานยาวนานกว่า สอง วันต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สายความเร็วสูง หนึ่งร้อย วัตต์ รวมถึงระบบ Reverse Wireless Charging ที่สามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ เช่น สมาร์ทวอช หูฟังไร้สาย หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้อย่างง่ายดาย ด้านระบบเสียง Samsung Galaxy Zero Pro ห้า จี มาพร้อมลำโพงสเตอริโอ สาม มิติที่ปรับแต่งโดย เอ เค จี รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ทำให้การฟังเพลงหรือดูหนังเต็มไปด้วยมิติและรายละเอียดเสียงที่คมชัด สมจริงและทรงพลัง ในส่วนของระบบความปลอดภัย Samsung ได้พัฒนาเทคโนโลยีสแกนลายนิ้วมือใต้จอแบบ Quantum Security และระบบสแกนม่านตาแบบใหม่ที่เร็วกว่าและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน รวมถึงระบบ เอ ไอ Face ไอ ดี ที่สามารถจดจำใบหน้าได้แม้คุณจะใส่หน้ากากหรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการใช้งาน Samsung ยังใส่ใจด้านซอฟต์แวร์ Galaxy Zero Pro ห้า จี มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดบน Android สิบห้า ที่ถูกออกแบบมาให้ลื่นไหลและใช้งานง่ายขึ้น มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น เอ ไอ Smart Assistant ที่สามารถคาดการณ์การใช้งานของผู้ใช้ ปรับแต่งเครื่องให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ และยังรองรับการทำงานร่วมกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมของ Samsung ได้อย่างราบรื่น ดีไซน์ตัวเครื่อง Galaxy Zero Pro ห้า จี ใช้วัสดุไทเทเนียม Liquid Metal ที่ทั้งแข็งแรงและเบาขอบเครื่องโค้งมนแบบ สาม ดี พร้อมสีตัวเครื่องใหม่ที่เรียกว่า Holographic Aurora ที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามมุมมองแสง ทำให้ทุกครั้งที่หยิบออกมาใช้งานจะมีความรู้สึกหรูหราและโดดเด่นกว่าใคร สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเก้า บวกที่สามารถอยู่ในน้ำลึกได้มากกว่า หก เมตรนาน หกสิบ นาที และยังทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจัดหรืออุณหภูมิติดลบ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบผจญภัยหรือใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Samsung Galaxy Zero Pro ห้า จี จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนทั่วไปแต่เป็นเหมือนเครื่องมืออัจฉริยะที่พร้อมจะก้าวไปสู่อนาคต มันคือการรวมกันของเทคโนโลยีดีไซน์ความสะดวกสบายและความหรูหราในเครื่องเดียวผู้ใช้ที่ได้สัมผัสจะรู้สึกถึงความแตกต่างในทันที นี่คือสมาร์ทโฟนที่กำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ